เวลาเราจะกู้เงิน ก็คงไม่อยากให้เรื่องมันเยอะ
จะกู้เงินเหรอ
ครับ ผมแค่จะเปิดร้านครับ
จะแต่งงานเหรอ
ไปต่อเติมบ้านเหรอ
กู้เท่าไหร่
คนเยอะ ถามเยอะ เรื่องเยอะ เยอะ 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 เยอะ
ถ้ากู้แล้ว เรื่องจะเยอะขนาดนี้ มาที่สินเชื่อรถเรียกเงินได้เลย
เหมือนในเว็บเปียบ
เซ็นเอกสารถึงที่ ไม่ต้องมีคนค้ำแถมให้วงเงินเยอะ
เต็มที่ก็แค่ 110% เยอะตรงไหน
เยอะกว่านั้นค่ะ ลองทายดูไหมคะ
คุณท้าผมเหรอ
10 20 30 40 10 20 30 40คุณให้เงินกู้ คุณให้วงเงิน คุณให้เท่าไหร่ผมให้
120
น้อยไปค่ะพี่
10 20 30 40 10 20 30 40คุณให้เงินกู้ คุณให้วงเงิน คุณให้เท่าไหร่ผมให้
130
ก็ยังน้อยไปค่ะพี่
10 20 30 40
พอ พี่เท่าไหร่อะบอกมาเถอะ
สินเชื่อรถเรียกเงิน เราให้ 150
บาทอะดิ
เปอร์เซ็นต์ค่ะ ของราคาประเมินรถยนต์
ว้าว
และที่สำคัญนะครับ สินเชื่อรถเรียกเงิน by KKP Auto ไม่ต้องมีคนค้ำ
ก็ได้เหรอ
ได้ครับ ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่ต้องวุ่นวาย แค่มีรถเราก็ไปเซ็นให้ทุกที่ ทุกที่ ที่ไหนก็ได้ เริ่มไกลไปละเซ็นที่บ้านง่ายๆก็ได้
มีทุนเปิดร้านแล้ว
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
มาค่ะพี่ช่วยหนูขายของอีกรอบ
จัดไป สินเชื่อรถเรียกเงิน by KKP Auto ให้เรื่องเงินกู้ไม่ต้องพูดเยอะ โทร 02 495 4555 หรือที่รถเรียกเงิน .com